นี่คือตัว timer นะครับ วิธีการใช้งานก็เหมือนรถยนต์นะครับผมแต่อันนี้จะ แตกต่างรถยนต์นิดนึงเวลาเรา ปิดกุญแจแล้วนะเครื่องยังดับอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองสาธิตดูว่าเป็นยังไงนะครับกุญแจ สตาร์ทรถ ผมตั้งไว้ที่30วินาทีนะครับผม ถ้าเกิดใครขับมาไกลๆอะไรเงี้ยครับผมอยากจะอุ่นเครื่องไว้ก่อนยังไม่ดับนะครับผมก็บิดกุญแจปุ๊บ แล้วดึงกุญแจออก ครับแล้วก็มาสตาร์ทรถอีกทีหนึ่ง ครับสามารถสตาร์ทได้อยู่นะครับผม เราก็ล็อกคอไปเลยนะครับ สมมติเราล็อกคอแล้วนะครับผม เครื่องเราจะทำงานได้อยู่นะครับ เครื่องยังเดินอยู่นะครับ มันสามารถตั้งเวลาได้นะครับผม นี่ครับดับนะครับผม แล้วเราก็ไข ลองสตาร์ทเครื่องใหม่อีกรอบนะครับ ทำงาน สตาร์ทเครื่อง ครับผม สมมติเราล็อกคอนะครับล็อกคอ ดับเครื่องก่อนปึ๊บ โอเค ครับผมดับแล้วนะครับ แล้วอันนี้มันจะมีวัดโวลต์ในตัวนะครับผมเดี๋ยววัดโวลต์ยังไงดูเราทำดูนะครับ ไขกุญแจปุ่มนี้ปุ่มฟังก์ชันนะครับผมสามารถจะ ปรับเวลาได้เอากี่นาทีวินาทีนะครับผมเราสามารถ ปรับได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดันขึ้นไปบนเนี้ย จะเป็นวัดโวลต์นะครับอันนี้นะครับ วัดโวลต์นะครับเราลองติดเครื่องดูนะครับ นะครับขึ้นนะครับเป็นเห็นแล้วครับผม เป็นวัดโวลต์ในตัวด้วยนะครับ พอดูเสร็จแล้วเราก็มาปรับที่ฟังก์ชันที่การดับเครื่องว่าโวลต์หรืออะไรก็ดับเครื่อง นะครับ แล้วก็ดับเครื่อง กุญแจออก เล็กกระทัดรัดนะครับผม ไม่ใหญ่มาก โอเคครับผม